เอเชียเป็นทวีปที่มีประชากรมากที่สุดในโลก และการเติบโตของประชากรในหลายประเทศทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ ที่การพัฒนาไม่ทันต่อการขยายตัวของผู้คน ปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม และคุณภาพชีวิตในระยะยาว โดยในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูประเทศในเอเชียที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัยมากที่สุด รวมถึงสาเหตุและผลกระทบที่เกิดขึ้น ซึ่งมันจะมีประเทศไหนบ้างที่ผู้คนเนี่ยขาดแคลนที่อยู่อาศัย เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ อินเดีย อินเดียเนี่ยมีปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัยในเมืองใหญ่ เพราะว่าอินเดียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ด้วยจำนวนประชากรมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน เมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นมุมไบและเดลี เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัย โดยประชาชนจำนวนมากต้องอาศัยอยู่ในสลัมหรือที่อยู่อาศัยที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลทำให้เกิดปัญหานี้ก็คือการขยายตัวของประชากรที่รวดเร็วเกินกว่าที่เมืองเนี่ยจะรองรับได้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและที่อยู่อาศัยไม่ทันต่อการเพิ่มขึ้นของประชากร ก็ส่งผลทำให้ผู้คนจำนวนมากไม่มีที่อยู่อาศัยถาวร ซึ่งสลัมเนี่ยเป็นหนึ่งในปัญหาที่ชัดเจนที่สุดในอินเดีย เพราะว่าที่มุมไบเนี่ยมีสลัมขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งก็เป็นที่อยู่อาศัยของประชากรมากกว่า หนึ่งล้านคนในพื้นที่เพียงแค่ สองจุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตรปัญหาของสลัมเหล่านี้เนี่ยไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการขาดแคลนที่อยู่อาศัย แต่ยังรวมไปถึงปัญหาด้านสุขภาพ การเข้าถึงน้ำสะอาด และการศึกษาที่ต่ำ โดยรัฐบาลอินเดียก็ได้มีความพยายามในการแก้ไขปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัยนี้ โดยการสร้างโครงการที่มีเป้าหมายในการพัฒนาเมืองที่มีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ดี และที่อยู่อาศัยที่เพียงพอ แต่โครงการนี้ก็ยังต้องการการพัฒนาอีกมากมายเพื่อตอบสนองความต้องการของประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จีน สำหรับการอพยพเข้าสู่เมืองใหญ่ จีนก็กำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยเช่นกัน โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นกรุงปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ และกวางโจว ที่ประชากรจากชนบทเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาทำงานในเมือง แต่กลับไม่มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ยก็เน้นไปที่การสร้างโครงการที่พักอาศัยแบบหรูหรามากกว่าที่พักสำหรับประชาชนทั่วไป ก็เลยส่งผลทำให้เกิดความไม่สมดุลระหว่างอุปทานและอุปสงค์ที่อยู่อาศัย ราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยก็สูง ราคาบ้านและที่ดินในจีนเนี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเขตเมืองใหญ่ ทำให้ประชาชนทั่วไปไม่สามารถซื้อบ้านได้ ซึ่งก็ส่งผลทำให้เกิดการอยู่อาศัยในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นหอพักที่มีขนาดเล็กและหนาแน่น นอกจากนี้ในประเทศจีนเนี่ยก็ยังมีการสร้างเมืองผีขึ้นมาด้วย ซึ่งหนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าสนใจในจีนเนี่ยก็คือการสร้างเมืองผี ซึ่งเป็นโครงสร้างอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบไม่มีผู้อยู่อาศัย เนื่องจากราคาที่สูงและขาดแคลนผู้ซื้อ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกปัญหาที่รัฐบาลจีนต้องเผชิญในการจัดการกับความไม่สมดุลของตลาดที่อยู่อาศัย ฟิลิปปินส์ การขยายตัวของประชากรในกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเผชิญกับปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัยอย่างรุนแรงโดยเฉพาะในกรุงมะนิลาซึ่งก็มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดในโลกโดยมีการประมาณว่ามีประชากรมากกว่า หนึ่งแสน คนในที่อยู่อาศัยหนึ่งพื้นที่ตารางกิโลเมตรปัญหานี้ทำให้เกิดสลัมขนาดใหญ่และการอยู่อาศัยในที่ที่ไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นใต้สะพานและข้างถนนซึ่งสาเหตุของปัญหาก็คือการขยายตัวของเมืองที่ไม่เป็นระบบและการอพยพเข้าสู่เมืองใหญ่เพื่อหางานทำซึ่งก็ทำให้เกิดการขาดแคลนที่อยู่อาศัยที่เพียงพอโดยรัฐบาลฟิลิปปินส์เนี่ยก็ได้มีการพยายามสร้างที่อยู่อาศัยราคาถูกให้กับประชาชนแล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการของประชากรได้โดยการขาดแคลนที่อยู่อาศัยในฟิลิปปินส์เนี่ยทำให้เกิดผลกระทบทางสุขภาพความปลอดภัยและการเข้าถึงบริการพื้นฐานอย่างเช่นน้ำสะอาดและไฟฟ้าผู้คนจำนวนมากต้องอาศัยในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติอย่างเช่นน้ำท่วมและไฟไหม้ซึ่งก็ถือว่าเป็นความอันตรายของประชากรในประเทศนี้ บังกลาเทศ สำหรับบังกลาเทศเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีประชากรหนาแน่นเป็นอันดับต้นๆของโลกโดยเฉพาะในกรุงธากาที่มีประชากรเกือบเก้าล้านคนปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยในธากาทำให้เกิดสลัมขนาดใหญ่ที่ประชาชนต้องอาศัยอยู่ในสภาพที่ไม่ปลอดภัยและไม่ถูกสุขลักษณะนอกจากปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยแล้วบังกลาเทศเนี่ยก็ยังคงเผชิญกับปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างเช่นน้ำท่วมและพายุไซโคลนซึ่งก็ทำลายที่อยู่อาศัยของประชาชนเป็นจำนวนมากทำให้การจัดการเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยของรัฐบาลบังกลาเทศเนี่ยก็ได้มีความพยายามในการสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับประชาชนที่มีรายได้น้อยแล้วแต่ว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นของประชากรอย่างต่อเนื่อง ปากีสถาน ปากีสถานเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เผชิญกับปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยในเมืองใหญ่กรุงการาจีเมืองที่ใหญ่ที่สุดในปากีสถานประสบปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยเป็นอย่างมากประชากรที่อพยพเข้ามาจากชนบทมักจะหาที่พักอาศัยไม่เพียงพอเนื่องจากการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ทันต่อความต้องการผู้คนจำนวนมากต้องอาศัยอยู่ในสลัมหรือที่พักชั่วคราวซึ่งไม่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเพียงพออย่างเช่นการเข้าถึงน้ำสะอาดและไฟฟ้าโดยราคาค่าเช่าในเมืองใหญ่เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็กลายเป็นปัญหาสำหรับผู้มีรายได้น้อยที่ไม่สามารถจ่ายค่าเช่าในเมืองได้ส่งผลทำให้เกิดการอยู่อาศัยในพื้นที่แออัดและเพิ่มความกดดันทางเศรษฐกิจต่อครอบครัวที่ต้องจ่ายค่าเช่าสูงๆโดยมีรายได้ที่จำกัดโดยรัฐบาลปากีสถานเนี่ยก็ได้มีความพยายามพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยแล้วและก็พยายามปรับปรุงสลัมให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นแต่การดำเนินการเหล่านี้ก็ยังคงไม่ครอบคลุมถึงประชากรทั้งหมดและประชาชนนั้นก็ยังต้องการการสนับสนุนจากภาคเอกชนและหน่วยงานระหว่างประเทศในการจัดการปัญหานี้ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อินโดนีเซีย อินโดนีเซียเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะในกรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของประเทศ ซึ่งก็มีประชากรหนาแน่นมาก และประชากรที่เข้ามาทำงานในเมืองก็มักจะอาศัยอยู่ในชุมชนแออัด โดยมีสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกสุขลักษณะ และไม่มีการเข้าถึงบริการพื้นฐานอย่างเพียงพอ ซึ่งการอพยพเข้าสู่เมืองใหญ่ในอินโดนีเซียโตอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดการขยายตัวของสลัมและการอยู่อาศัยที่ไม่เหมาะสม พื้นที่ชุมชนแออัดจำนวนมากเนี่ยก็ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีพอ ไม่ว่าจะเป็นระบบการระบายน้ำหรือการจัดการขยะ ส่งผลให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมตามมา โดยรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยก็ได้ริเริ่มโครงการหลายโครงการเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยให้กับประชาชน อย่างเช่นโครงสร้างพัฒนาชุมชนแออัดในกรุงจาการ์ตา และการก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ราคาประหยัด แต่ไม่ว่าจะทำยังไงการพัฒนาเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชากรที่เพิ่มขึ้นได้อย่างเพียงพอ เวียดนาม เวียดนามเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ประสบปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆอย่างฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้ การขยายตัวของเมืองและเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้ความต้องการที่อยู่อาศัยเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แต่กลับกันการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและที่อยู่อาศัยกลับโตไม่ทันจำนวนประชากร แม้ว่าความต้องการที่อยู่อาศัยในเมืองเนี่ยจะเพิ่มขึ้น แต่ในพื้นที่ชนบทของเวียดนามก็กำลังประสบปัญหาด้วยเช่นกัน เพราะว่าประชากรในชนบทเนี่ยมักจะอาศัยอยู่ในบ้านที่สร้างด้วยวัสดุที่ไม่แข็งแรง และต้องเผชิญกับปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมและดินถล่ม ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลเวียดนามก็ได้ริเริ่มการแก้ไขแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยหลายโครงการ อย่างเช่นการสร้างบ้านราคาถูก และการปรับปรุงชุมชนแออัด แต่ไม่ว่าจะทำยังไงนะครับ การจัดการปัญหาเหล่านี้ก็ยังคงต้องใช้เวลาและทรัพยากรจำนวนมากเพื่อให้ครอบคลุมประชากรทั้งหมด กัมพูชา ในกัมพูชาโดยเฉพาะในกรุงพนมเปญเมืองหลวงของประเทศ ปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัยเห็นได้ชัดจากการเติบโตของชุมชนแออัด ซึ่งผู้คนจำนวนมากอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ถูกสุขลักษณะ และการเข้าถึงบริการพื้นฐาน อย่างเช่นน้ำสะอาดและไฟฟ้า ซึ่งปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยในกัมพูชาเนี่ยเกิดจากหลายปัจจัย อย่างเช่นการเพิ่มขึ้นของประชากรในเมือง ไม่ว่าจะเป็นการย้ายถิ่นฐานจากชนบทมาในเมือง และการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เน้นไปทางโครงการหรูหรามากกว่าที่พักสำหรับประชาชนรายได้น้อย โดยรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยก็ได้เริ่มโครงการสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยแล้ว และก็การพัฒนาชุมชนแออัด แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาและความพยายามเพิ่มเติมเพื่อให้ครอบคลุมความต้องการทั้งหมดของประชากร เนปาล ปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัยหลังแผ่นดินไหวหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปี สองพันสิบห้า เนปาลเนี่ยก็ประสบปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติและขาดแคลนที่อยู่อาศัยอย่างรุนแรง บ้านเรือนจำนวนมากถูกทำลายและการฟื้นฟูที่อยู่อาศัยหลังเหตุการณ์นี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก แม้ว่าจะมีการฟื้นฟูที่อยู่อาศัยในชนบทแล้ว แต่ว่าในเมืองใหญ่ๆก็กำลังเผชิญกับปัญหาการขยายตัวของชุมชนแออัดซึ่งก็ส่งผลทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพและการเข้าถึงบริการพื้นฐานเช่นกัน ทางด้านของรัฐบาลเนปาลและก็องค์กรระหว่างประเทศก็ได้ให้ความช่วยเหลือในการฟื้นฟูที่อยู่อาศัยหลังจากแผ่นดินไหวแล้ว รวมไปถึงการสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับประชาชนที่เสียหาย แต่ก็ยังคงมีความท้าทายในการจัดการปัญหาในเมืองและชนบทอย่างครอบคลุม ศรีลังกา หลังจากสงครามกลางเมืองที่กินเวลานานถึง ยี่สิบหก ปี ศรีลังกาก็เผชิญกับปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัยอย่างหนัก ประชากรจำนวนมากต้องอพยพจากพื้นที่ที่เคยเป็นเขตสงคราม และพบว่าที่อยู่อาศัยของพวกเขานั้นได้ถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิง ทางด้านเศรษฐกิจของศรีลังกาก็ยังคงประสบปัญหา และส่งผลในการฟื้นฟูที่อยู่อาศัยให้เป็นไปได้อย่างล่าช้า ประชากรจำนวนมากยังต้องอาศัยในพื้นที่ชั่วคราว หรือว่าสลัมที่มีสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม ส่วนรัฐบาลศรีลังกาก็ได้พยายามฟื้นฟูและพัฒนาที่อยู่อาศัยในพื้นที่ที่เคยเป็นเขตสงครามแล้ว รวมไปถึงเมืองใหญ่ๆด้วย แต่การฟื้นฟูนั้นก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องการการสนับสนุนจากหน่วยงานระหว่างประเทศ และการจัดสรรทรัพยากรเพิ่มเติมเพื่อจัดการปัญหานี้ในระยะยาว โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประเทศที่ประชากรขาดแคลนที่อยู่อาศัยมากที่สุดในเอเชียที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้สำหรับการขาดแคลนที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่หลายประเทศในเอเชียต้องเผชิญ แม้ว่าจะมีความพยายามในการแก้ไขปัญหานี้จากรัฐบาลและองค์กรระหว่างประเทศแล้ว แต่ก็ยังมีหลายประเทศที่ต้องการการพัฒนาและการจัดการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นการแก้ไขปัญหานี้เนี่ยต้องอาศัยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การวางแผนเมืองที่เป็นระบบ และการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน เพื่อตอบสนองความต้องการที่อยู่อาศัยของประชากรที่เพิ่มขึ้น โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER เอ็กซ์ วัน กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ